คือครูแต่สอนโดยไม่กักเลยค่ะ
ทฤษฎีเนี่ยไม่ค่อยได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเน้นปฏิบัติค่ะ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยนะฮะที่
คือบอกเคล็ดลับทุกอย่างทั้งการเริ่มต้น โดยที่เราไม่ต้องแบบ มีเงินเยอะๆอะค่ะ เราก็สามารถเริ่มอาชีพในการทำเนื้อเยื่อได้
ที่สิ่งที่อาจารย์มอบให้เนี่ยเป็นความจริงใจ แล้วสอนแบบไม่มีกั๊กเลยจริงๆครับ
ใครที่มาเรียนแล้วหวังที่จะมานั่งฟังนะคะ โดยที่ไม่ลงมือทำเนี่ย เราขอแนะนำว่า ไม่ได้จากที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่คือ ทำจริง เห็นผลจริงนะคะ แล้วก็เรียนกันเหมือนคนในครอบครัวอบอุ่นแล้วก็
ในการต่อยอดหรือ